อุโบสถนับเป็นศาสนสถานอันทรงคุณค่าและมีความสำคัญยิ่งในบวรพระพุทธศาสนา เนื่องจากเป็นสถานที่ประกอบสังฆกรรมและพิธีกรรมของพระสงฆ์ ตลอดจนเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยทั้งประเทศ ปัจจุบันนิยมก่อสร้างอุโบสถแบบอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก เน้นความใหญ่โตหรูหรา ทำให้ใช้งบประมาณในการก่อสร้างค่อนข้างสูง และใช้เวลานาน แต่เมื่อพินิจพิจารณาแล้ว จะพบว่าบางแห่งสร้างใหญ่โตเกินความจำเป็น และไม่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับการใช้ประโยชน์ ด้วยเหตุนี้สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงมีพระดำริให้สำนักเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช จัดสร้างเสนาสนะต่างๆ ให้มีความเรียบง่ายตามพุทธบัญญัติ และสามารถใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า สำนักเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช ได้พิจารณาเห็นว่า จากความสำเร็จของกรมราชทัณฑ์ในการดำเนินงานก่อสร้างบ้านดิน ของศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เรือนจำชั่วคราวเขากลิ้ง จังหวัดเพชรบุรี ใช้งบประมาณไม่มาก แต่มีความคงทนสวยงาม จึงเห็นพ้องว่าเหมาะสมที่จะนำมาประยุกต์ในการก่อสร้างอุโบสถดิน ตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษา โดยคัดเลือกวัดป่าพุทธนิมิตสถิตศรีมาราม ตำบลเหล่าพลค้อ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร เป็นพุทธสถานแห่งแรกของโลกที่สร้างด้วยดิน เนื่องจากวัดแห่งนี้มีอายุเก่าแก่นับร้อยปี ปัจจุบันกุฏิสงฆ์และเสนาสนะต่างๆ ที่ก่อสร้างด้วยไม้ ผุพังลงตามกาลเวลา คณะสงฆ์ไม่สามารถประกอบพิธีกรรมทางศาสนาได้ จึงเห็นสมควรให้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถ และเสนาสนะต่างๆขึ้นใหม่ ประกอบกับเมื่อพิจารณาสภาพภูมิศาสตร์ของวัดแห่งนี้แล้ว พบว่าตั้งอยู่ใกล้กับโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยโทห้วยยาง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งเป็นสถานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอ่างเก็บน้ำ เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2532 หลังจากนั้นเป็นต้นมาทำให้ราษฎรในพื้นที่มีชีวิตที่ดีขึ้น จากหมู่บ้านที่ยากจนที่สุดของจังหวัด กลายเป็นหมู่บ้านที่ได้รับการพัฒนาเป็นหมู่บ้านตัวอย่างด้านการเกษตรที่สมบูรณ์แบบ พุทธสถานดินแห่งนี้ออกแบบโดยกรมราชทัณฑ์และก่อสร้างโดยฝีมือผู้ต้องขังที่กำลังจะพ้นโทษกว่า 40 ชีวิต ที่ขันอาสาร่วมแรงร่วมใจสร้างบุญใหญ่ร่วมกัน อุโบสถดินหลังนี้มีขนาดกว้าง 7 เมตร ยาว 15 เมตร ประกอบสังฆกรรมได้ไม่ต่ำกว่า 50 รูป ภายในบริเวณยังประกอบด้วยวิเวกอาสม กุฏิดิน จำนวน 5 หลัง และพระเจดีย์สำหรับบรรจุพระบรมสารีริกธาตุจำนวน 1 องค์ โดยฐานรากทำเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก ปูพื้นด้วยกระเบื้องดินเผา ผนังก่อด้วยอิฐดินที่มีส่วนผสมของดินเหนียวและแกลบ ฉาบด้วยดินผสมน้ำมันพืชและกาว ทั้งภายในและภายนอก ทำให้เพิ่มการยึดเกาะและเพิ่มความแข็งแรงแก่อาคารยิ่งขึ้น และนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงสุด ที่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ทรงเสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 24 เมษายน 2554 ที่ผ่านมา ทั้งนี้ทรงนำดินสังเวชนียสถาน 4 แห่ง จากประเทศเนปาล อินเดีย และจากพระสถูปโบราณสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช เมืองตักศิลา ประเทศปากีสถาน มาผสมลงในอิฐดิน สำหรับอัญเชิญไปในการก่อสร้างเพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมกันได้ทรงปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์จำนวน 1 ต้น และต้นผักหวานป่าจำนวนอีก 1 ต้น เพื่อเป็นที่ระลึกแก่วัดป่าพุทธนิมิตสถิตศรีมาราม ในคราวเสด็จพระดำเนินครั้งนั้น พระองค์ทรงให้ความสนพระทัยในโครงการดังกล่าวเป็นอย่างยิ่ง และทรงมีพระดำริให้จัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาแก่ผู้ต้องขัง โดยก่อนเริ่มงานทั้งหมดต้องสวดมนต์ฟังเทศน์และนั่งสมาธิ เพื่อกล่อมเกลาจิตใจให้ประพฤติปฏิบัติตัวเป็นคนดีก่อนคืนสู่สังคม
ผมได้ออกมาทำก็ปลื้มปิติ ดีใจมากครับทำบุญครั้งใหญ่ครับผมไม่คิดว่าผมจะได้ออกมาทำขนาดนี้ครับผม
อาสามาครับ เพราะว่าอยากทำบุญด้วยครับ ดีใจแบบว่าได้ออกมาแล้วก็ทำประโยชน์ให้แก่สังคมครับ ดีกว่าไปอยู่ข้างในครับ
เม็ดดินเล็กๆผสมกับแกลบและน้ำในอัตราส่วน 2 ต่อ 1 จากนั้นย่ำดินให้ผสมเข้ากันจนได้ที่ นำไปเทใส่บล็อก แล้วผึ่งแดดให้แห้งประมาณ 1 สัปดาห์ จึงจะได้อิฐดิน 1 ก้อน โดยการก่อสร้างครั้งนี้ใช้อิฐดินประมาณทั้งสิ้น 10,000 ก้อน เพื่อก่อร่างสร้างอุโบสถดินและวิเวกอาสม กุฏิดินจนเสร็จสมบูรณ์ ขณะนี้การก่อสร้างดำเนินการไปแล้วกว่า 80% มีความก้าวหน้าเป็นลำดับอย่างน่าพอใจคาดว่าจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ก่อนวันที่ 5 ธันวาคม 2554 โดยสมเด็จพระสังฆราชทรงประทานพระพุทธรูปปางสมาธิขนาดหน้าตัก 9 นิ้ว แกะสลักจากหินหยกที่อัญเชิญมาจากประเทศอินเดีย เตรียมนำมาประดิษฐานเป็นพระประธานในอุโบสถ ด้วยความงดงามแปลกใหม่ของอุโบสถต้นแบบพอเพียงหลังนี้ ไม่เพียงจะเป็นลานบุญลานธรรมให้พุทธศาสนิกชน ใช้เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจแล้ว ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมะ สร้างงานสร้างรายได้ให้ชุมชน สอดรับแนวคิดจากก้อนดินสู่ก้อนบุญ